กูพร้อมแล้ว
เออบักข้าอินสวยไว้ใบนี้ แม่งสาเว้ย กูจะตายได้ไหมเนี่ย คนแรกไม่ใช่ ว่าแล้วทำไมกูมีดวงกับการ์ดในใบกลางจังเลย ใครทอยบอกวะ
กูทอยก่อน
สี่ใครอินช่วยวะถวย ไอสัตว์เงินกระจายครับ ถ้าพวกมึงไม่มีอุปกรณ์เอาเงินตอนเริ่มเกม <laughs> เปลี่ยนแต่เริ่มเกมไหมอยู่ กูอยากไปส่งใบนั่นเด้เฮ้ย อยู่อยากไปส่ง ไปส่งไม่อยู่
กูเขาไม่ถามหรอกก่อน
ถามเมื่อคืนน่ะก็ถามว่าในครูก็ถาม
กูรู้กูถามอยู่ห่วย
ฮะ
ถามอยู่กูก็คุยกับเขาที่เจ้ามาคุยกับเจ้าเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน
ใครพระเจ้าไหน
กับอีปัญหาในกูอดเก่งในอดเก่งเมื่อคืนอดเก่งมากเมื่อคืนแบบอดเก่งเนอะ
อีเหนือตอนว่า
เอกไหนอดเก่งเมื่อคืนกูกูให้กวนกูก็ถาม
ไปเกมยังไงเลือก
ว่าอันนี้
ที่อยู่ด้วยค่ะ
เขาว่าครูนะครับไม่ครูนะไม่ใช่เพื่อน ก็พูดพูดอย่างนี้ประจำเนาะเจ๊เจ๊
เมื่อคืนเมื่อคืนครูครูว่าขอเบอร์ขอเบอร์รองเท้าหน่อยครูจะซื้อรองเท้าให้
เมื่อเอาเท่าไหร่
รองเท้าซื้อให้ มึงไม่ทันเลย
เจ็ด
ครูก็เลยครูตอบไปกันว่าผิดแชท
โอ้บอกไปเจ็ดไอ้หกกินยังแม่งเอ้ย
เออเออเออ
เมื่อวานแว้นไปคลองถม
กูสอน กูก็โดน
ใครว่าฮะ
สิบ
ต้องเอาพองบอกให้บอกฮาเนี่ยไหม แลกกันนั่นก่อนนั่นก่อนกิจกรรมที่ยังสีบ่ค่อยมีเนาะอันโดนมีเนาะ เบิ่งมันยังคือเก่าล่ะ
โอ้ อ้อไปเนี่ย โอ้
จ้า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 
สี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 
จ้า จานบิน
สีเบิร์ดแมน
ตื่นเพื่อนตื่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 นเสาตื่นเสาไว้ล่ะตื่นเสาไว้ล่ะตื่น
ตื่นสาย
ตื่นกี่โมง
เก้าโมง
เออ เอฟเอฟเอฟที่อีแต่บ้านนะกูเจอกูเจอผู้หญิงโคตรสวย
โอ้สวย
สวยแต่ว่า
ทำไมขอเขาเป็นแฟน
ขอไม่กล้าขอ
โอ้ยกราบ
กูไม่กล้าขอ
ไอ้กราบ
เดี๋ยวกูโดนโดนเจ้าบอกเลิก
ไอ้กราบไอ้เกลือนเอ้ย
ฮะ
ไอ้กราบไอ้กราบไอ้เกลือน
ไม่ซื้อไม่แม่งตายฮะนี่จากอีจ่ารู้นี่ไหม
เหมือนกู ก็เลยสิเสียซื้อไปเลย
หาอินซี่ถอยมาแต่ได้เล่นเกมแม่งนี่
ยันไปล่มเด้ไม่งั้นเลย ต่อไปกว่าหล่มเอา เฮ้ย เฮ้ย บ่ล่มได้แล้วแม่งนี่มันบ่ล่มหรอก บ่ลง
นี่ใครอินซี่มันคือเหรียญหัว
ไม่หูกันแล้วแต่แต่ว่ากูก็เล่นดูเลยเนี่ยสิดูเลย เห็นดูเลยชินมือไง
บ่ได้ชินดอกมันบ่ได้เล่นบ่ฮอดสี่เดือนโก
สี่ดิ
บ่ฮอด
แต่แต่เก่ากูเลยกูเล่นสามเดือนกูลบทิ้ง
กูเล่นปีหนึ่ง ตอนมามาใหม่ตอนมามาเปิดมาเกมมาตอนเปิดเกมมาใหม่
ตีน หลังกูเล่นหลังเกมมากูเท่าโหลดซื้อดอกเล่นหลังเกมมาสองสองสามมือ
กูเล่นเกมหาหาเพลง ไร้สา เดี๋ยวฟ้าแตกเลยเนี่ยตูไอ้สัตว์เอ้ย
อืมป้าวันนี้ป้าป้า หรือบ่เป็นหยังแลกกันเฮาแลกกันเฮาบ่แลกกัน แม่นบ่ดอกวะ
โอ้ยกูเกลียดพวกมึง ตีบ้านอยู่แค่หลังเดียว
แลกกันบ่กันแลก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 กันเฮาแลกกัน จับจิตอีจ่าเว้ยจับจับจับ
<laughs> ดักคูณสองเลยบอส
เอาอินซี่
อุ้ยตายแล้ว
ว้ายมึงตายแล้วมึงอินซี่
กูช่วยเพื่อนกูเว้ย
ห้ามก่อนมึงอย่าถ้อยแห้งเลยนะมึง
อืม
เจ้าก็ไปตาย เสียเงินให้กูสามสิบเปอร์เซ็นต์
ยิวเสียแน่นอน
มึงตายบักอินซี่มึง หกเอ็ม ตกบ้านกูอีก
ไปตกอีกคูณสองยิวเอ้ย
ซื้อบ้านกูอีกเอาเอาเอาแบบละแพง
ไม่กู มันโง่หรือมัน
มึงคือบ้านกูหลังหนึ่งดิหลังรถรถรถบ้านกูดิ
โอ้ยซื้อบ้านมึงใหม่ก็ได้นี่หลังนี่
เออเอาเอา
ใส่ไปเจ็ดเอ็มมึงไม่ต้องเอามึง
ใส่ไปเลย
เอาไปสามเอ็ม
เก้า
ถ้าอินซี่แมงนี่
เก้า
เอา อีหยัง
ถ้าอินซี่เก่งอีหลีแมง ติดกับดักระเบิดกูเสียหกเอ็มไปตกบ้านกูเสียไม่ให้เงินให้กูอีกเสือบ้านต่อกูอีกแม่ง
หาหาหรือสิบสองก็ได้ มันฉลาดอ่ะนี่ชมมันเนี่ย ว่างอีกหน้าระเบิดนี่ว่างนี่มองติดกันเบิดกูว่า
วางระเบิดอีกอินซี่เสียเงินให้กูอีกนี่
เจ้าอังกับดักมาหาอินซี
เป็นพยาบาลได้กู
นี่นะจะบ่มักไรบ่มัก
ไปหาไปหาหาหา
บ่มักไรบ่มักไรเขาโรงพยาบาลเลยเห็นบ่ไข้อะไรเห็นบ่เอ้าหัวหัวฮ้อนบ่ก่อนหัวฮ้อนบ่หัวฮ้อนบ่
ไม่ได้หัวร้อน ไม่ได้หัวร้อน
หัวฮ้อน
สาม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  ห้าร้อย เงินกูโคตรอับจนกูจนกว่าในกลุ่มกูจนโคตรเลย
ห่วยกูรวยแล้วนี่ ถ้าอินซี่
โคตรราคา
ตกกับดักบ้านกู
อยากตั้งระเบิดไว้ไว้ดิ
หาก่อนเล่นสื่อกัน
อยากได้เงินเลยได้เนี่ย
เฮาเฮา
ตู้มองรถ ตู้มองนี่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 ข้างแถวกูนี่
ใครรู้
มาไกลๆนะกู
ใครรู้จัก ใครรู้จักวิธีโปรบ้าง คอมเมนต์ด้วย
โบดมึงอย่าตั้งโบดมองหันมึงไปมึงก็ยึดเจ้าของเอง
กับบ้านกูตังกับฟองอยู่เนาะ
ไม่เขย่าหรอก
มาได้ไปเร็วกูมูกับติดกับดักอะไรกูว่านี่
เออเมียนเนาะจับมือนะโบจับมือนะ
ฮะ
จับมือนะ อืม
มึงกินสิ
เป็นหยัง
บ่ได้ว่าอะไรอ่ะมึง
พยาน ก่อน
อะไร ไม่ช่วยเพื่อนกูกูไม่เขย่า กูจะไม่เขย่าประธานกูว่าตอนสุดท้ายก็ได้
ว้ายอินซี่มึงตาย
รอบหน้ารอบหลังมึง ไป
ไปไกลเลยกู
อ่ะ สอง บ้านเอาบ้านเจ้าของ
ลม
รีบมา
ตึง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 ดังหู
อินซี่เดินไป
รีบมาไหมยิว
อินซี่เดินไปอินซี่
เร็วๆยิว
อินซี่เดิน
เร็วๆยิว
อีจ้า อีจ้านะอีจ้า อีจ้า
กูยังยังสีน้ำเงินเลยปะ
อีจ้า อีจ้านะ
วะ
อีจ้ามาอะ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 จ้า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 
อ้าวบักห้ากวน
ความโสดจำไปก็มีกระปอยมีกระปอยพอมึงเอ้ยพอมึงเอ้ย ความโสดจำไปก็มีกระปอยก็มีกระปอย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 
ยิวข้าบน
เฮ้ยกูอีกสองตายังได้ไป
อินซี่เขย่า
อีกสองตากูยังได้ไป
อินซี่เขย่าโลนแมงนี่
อีกสองตา
กินที่เขย่ารุนจังได
กูเอากูกูเขย่า
เจ้าติดศูนย์เหรอวะ
บักห้าอินซี่เขย่าเมื่อกี้นี่
เออ เอา
สร้างเถอะ
สร้างของ
วางระเบิดมัน
สร้างคอสร้างคองดิ สร้างยนต์มาว่าสิ สร้างยนต์มาว่าสิได้แทงท้องอยู่เนาะ
ให้มันอยู่แผ่ก่อนหน้าแปดนะ คูณสอง
โอ้คูณสองเต็ม
อืม
กู้เงินก่อน
หาก่อนเบิดเงินมึง
วัดตรวจเหรอแม่เอ้ย ทุกวันกูเลย
กูคือรวยเห็นวะ
ทุก
เมื่อนี้กูจียันเอาบักห้าก่อนได้สองรอบบ่ไอ้
มาก้อนเงินเบิดว่าฮาวก้อนเงินเบิด
แน่
อืมนั่นกูเลยยืหกร้อยหกเอ็มโอเคไหม หนึ่งเอ็ม
อย่างไรกูก็มีเยอะกว่ามึงอยู่แค่หนึ่งเอ็มเองอะ
สี่โอเคยัดจัด จัดใหญ่ไฟพี่ผม
แม่คุณสิ
เดี๋ยวมึงอินซี่มึง ยังไงยังไงมึงยังไง แม่งกูไปไกลบ่ไหนเลยแม่งนี่
บอสมาตู้ขีด
ปิด
กูบอส
เขย่า เขย่านั่นละมึงมึงเป็นยังไง
อืมน้องไงกู
มึงอินซี่มึง
บอสกูไปให้มึงเอาอะไรล่ะบอส
มึงเห็นไปมึงหัน
ทำพ่อกู
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
มึงทำพ่อกู
ทำพ่อกู จ้างเหมือนไม่เขย่าเก็บไว้ก่อน
กูเขย่าไม่ได้ ไม่ได้วะ
มึงหมดสิทธิ์เขย่าเก้าก็ดีสองก็ได้ โอ้โห
โบดมาเลยไหม
ไอ้สัตว์ อ้าวไม่ติดดี
อืมอินซี่มึง
อินซี่ โอ้พอดีเลย
มานั้นพอดีเลย เหลือไหม
มันก็ไปกู้เงินนี้ เออินซีจะไปไหนวะ
แปลงหน้า
มึงจะไปข้างหลังบ่
หลังไปหาพ่อมึงเด้อ
กูดักอยู่นี่แหละนี่ เล่นระเบิดกันเถอะ
อินซี่เอาอีกแล้วมึง เอาว่างไปบอลเลยนั่น
งานมันนี่นะ เฮ้ยกูคือบอกว่างไปเพื่อนอะโหวตว่ะเนาะ
อย่าดิ
นี่เพื่อนโอ้กูไปกูกระตกคือกันเลย เฮ้ย
อินซี่ ดิ้นระเบิด ยังไงมาก่อนตกไปกูเสียกันเลยกูอีก โอ้ย
ขายเมือง
อินซี่อัพยนต์ละ
ขายเมืองสิยิวเงินได้พอ อ้าวบ่อยจะเขื่อ โอ้ยี่สิบเอ็มไปหมดเลยบ้านยิว นี่มันกู้อะ
สุดยอดเลยอยู่เอ้ย หาอยู่
อืม
ได้ขึ้นมา สิบเอ็ด เอ็ม แม่
สู้แพ้กูละละ
โอ้กูอยากชนะดิ
ยอมแพ้กูโลกกันดิ
อยู่ห้อลอยฟันหักมึง
ตีน
ตี
หักหักหักแล้วกูไหวหักหักกูไหวเลย หักแล้วกูไหวมึงเลยเนี่ยเอาไหวกับตีนกับตีนทำไม
บวช อย่าดักกูดิ เนี่ยเอา
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
ไม่เอาเงินดิ
อย่าดินั่นแล้วลมเร็วทั้งกูมึง
อย่างวะ ว่าเดี๋ยวเขาเยาเถอะเขย่า
โอ้ยหกเอ็ม
ว่างระเบิดอินสี่กูเนี่ยนะ
เฮ้ยได้เลย
อะไรเอสัตว์
เออยังเจ็บใจปะ เจ็บหัวใจเป็นยังวะเจ็บน้องเออเป็นยังวะ โอ้ยเล่นเกมอะไรปะวะ
อือหือตบคุณสองมึงกินฟรี
โอ้
หึ
ยิวว่าเอาเงินมาหน่อย
เล่นเล่นแอนมากูได้เว้ย
ลดราคา
วายกูใส่ส่วนลด ลดราคา
อืมอืมอืม
เกือบเสียเงินหลายละแมงนี่หันบ่มีอันอันบัตรลดราคา
สิบสองหรือสิบเอ็ดก็ดีนะ แปดบอกภาษา
เมื่อกี้คันกูบ่มีอันบัตรบัตรลดราคานี่กูเสียให้มัน สิบเอ็ด เอ็มเป็นบ่วะ
หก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 
ยี่สิบสาม เอ็ม ไหม
เออตายคักๆของมึง ไปใส่ดีละเฮือนบักอินซี่ก็บ่ได้ ไปส่วนถ่ายรูปบ่หาอีอินซี่นี่นะไปหาบ่หาไปหาบักเฮือนเดี๋ยวไปใจเงิน
อื ม โอ้โห
คูณแปดบวชคูณแปดมาเลยจริงจอกกูเด้อ
ในยิงจอกเดียวยิงจอก
นี่จริงจอกเออคูณแปดนั่นล่ะ
โอ้สิบเก้า เอ็ม ได้เลย
แม่นี่บอก
แมนอยู่มั้ง
สิบเก้า เอ็ม สี่ร้อยโอเค
ปึ๊บบ้านกูแลนด์มาร์คหมดแล้วครับผม
โอ้ยหันโต๊ะหก เอ็ม อยู่โอ้หน่อยๆนึง
บ้านกูก็เล่นมาเบิดเทือนตัว ยังมีแต่หลังแพงๆนี่
ยังกูก็มันเกือบจับเลยแบบยังวะดวงดีกูดวงดีบ่วะ
กูยังไม่ได้จับเครื่องเล่นมาเนี่ย
ขอให้หลบนะ
<laughs> ดีเลยว่าจับ
นั่นหลบอีดีเว้ย หลบไม่ดีเว้ย
โอ้ยคือบอกเต่าวะ เอา
อืมหูแล้วมองไหมหูแล้วมองประเด็นไม่หูแล้วมองไหนดีประเด็นประเด็นไหม
หาอินซีไปใส่ละ โอ้กูได้เล่นละแม่งนี่
กูกูกูได้มองมองไม่ล่ะ
เฮีย ไปเถอะ
กูได้มองมองไม่ล่ะเดียว
เฮียเด้อ
มองไม่มองไม่ล่ะโบกโฟก
เฮียเด้อ
ลม
บ่ล่มมองนี้บ่ล่มอ่ะ
กูว่าแล้วลม
เอา
กูดึงให้กันลมแม่ง
สิบสอง
กูรู้ไปแล้วมีที่ใหม่กูจะลงแล้วเว้ย
โอ้ เป็ดเย็ดไก่
บัตรอินซี
ขอบคุณที่รักกัน
ลมละลายเลยเว้ย
อ้าว
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ควายอินซีเอ้ย
ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใหญ่
ตายยับเลย ทั้งตระกูล
โอ้โหสามสิบแปดเอ็ม
เธอกอบแทนความรัก
มานำกัน
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
ไปแล้วมึงอะไปบ้านแลนด์มาร์คกู
เออ
ไปบอกให้มึงมาอยู่น้ำกู
เจ้าเบียดแม่เอ
ไปบอกให้มึงมาอยู่น้ำกู
อ เออกูแพ้
บ่เครียดเลยแม้ว่าเจ้าทิมก
มึงแพ้ม่วนูกากากได้ยังไงวะ
มันบ่
งกูโหเด้
พูดผิดพูดใหม่นะครับพี่
Google Home
หาอินซี่มาตกบ้านน้ำมาตกอยู่บ้านน้ำกูไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของกูเลยมึง มึงเป็นยังไงมึงตายแทนมึงอินซี่มึง โอ้ คูณสอง สิบแปดเอ็ม
Google Home Open Google
สีแดงกับสีน้ำเงิน โอ้ห้าอิน
โอ้ย
ห้าอินซี่ชนะกู
อับจนแล้ว
เฮ้ยอินซี่ชนะว่ะ
เป็นบ่ได้
อินซี่ชนะว่ะเฮ้ย